สวัสดีค่ะ คลิปนี้น้องบัวขอแนะนำรถเช่าของ The One Car Rent ไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งให้เช่าขับเอง หรือรถตู้ VIP พร้อมคนขับ ทางเราก็มีให้บริการทุกรุ่นทุกยี่ห้อ หากยังไม่รู้จะไปเที่ยวที่ไหน น้องบัวขอแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวสุดฮิตจังหวัดนครพนมค่ะลำดับแรก วัดพระธาตุพนม เป็นพระธาตุประจำคนเกิดวันอาทิตย์ หรือคนเกิดปีวอก ใครได้มาไหว้แล้วอานิสงส์จะทำให้มีบารมี มีคนนับหน้าถือตาค่ะลำดับที่ 2 มาไหว้องค์พญาศรีสัตนคราช ขอพรแล้วจะโชคดี แต่ละวันมีคนมารำถวายแก้บนทุกวันเลยค่ะ มีคนถูกลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 ที่ซื้อจากบริเวณลานพญาศรีสัตนคราชบ่อยค่ะ ลำดับที่ 3 สะพานข้ามแม่น้ำโขงไปลาว คือสะพานมิตรภาพ 3 นครพนมคำม่วน มีทิวทัศน์ สายน้ำ ภูเขามองแล้วสบายตา วิวสวยมากๆเลยค่ะ หากสนใจรถเช่าขับไปที่นครพนมแล้ว อย่าลืมติดต่อคุณนนท์เบอร์ 065 642 9855 นะคะ ขอบคุณที่ใช้บริการเดอะวันคาเลนนะคะ ขอบคุณค่ะ